จืดไวเซน
แล้วก็กินน้าตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
เปิดไส้อั่วนี่ขายอย่างใดครับ กิโล กิโลห้าร้อยห้าสิบถูกขนาดนะบ่ะ
ที่ยังมาซื้อ ถูก
กิโลนี่มอกนี่ไปลงไปลุ่มดอยมันนะเว้ยกิโล
เออ
จ่ายจะตามสองกิโลน้องบอกเอายาวความยาวสองกิโลเลยจากนี่ถึงลุ่มดอยเลย
เพราะไข่มันมันจะไปยาวขนาดอันล้ำเหลือ
อ้าวก็สองกิโลลูกพี่
เออ สองกิโลนี่สองกิโลตาจ้าง ไม่ใช่สองกิโลเตียวมาอะไรควาย
โอ้ย เอามากินยังไอ้อย่างแบบปากแปลงแน่
ก็กินยังกินยังคือเงี้ยมากิน กินส้มน่ะไส้อั่วกินปิ้งอ่ะ
ก็ถามมือกำกะไส้อั่วเนี่ยเพิ่นขายอย่างใดก็ถามมือผมกำกะ
ก็ขิงป้าขิงมาหมีขิงยังมาถาม
อ้าวก็กลับมาเนี่ยมายิงผมอู้ลุงชัยอู้ม่วนลุงชัยก็อู้แตนผมกำกะ
จัง
เออก็เพลงเพิ่นมาฮะล่ะ
เนี่ยมาก่ายกับคิงนี่นะบัก
เอามา เออเดี๋ยวถามเพิ่น เอาแล้วอู้ไปแล้ว เอาฮัลโหลสวัสดีครับผมเอาสวัสดีครับเอาจับมือหน่อย
ครับผม
ครับผม เอาเอาแหละต่อแหละ เอาแหละถามไปเลยไส้อั่วต่อ พออยากกินไส้อั่วเนี่ย
คนนี้เหรอ คิงก็สร้างแหละคิงอยากกินน่ะคิงก็ยังมาสร้าง
ก็ถามเพื่อไส้อั่วนี่ขายอย่างใดครับ กิโล กิโลห้าร้อยห้าสิบถูกขนาดนะบ่ะ
คิงยังมาซื้อ ถูก
กิโลนี่มอกนี่ไปลงไปลุ่มดอยมันนะเว้ยกิโล
เออ
อ๋อสองกิโลบ่
เออ
มีถึงก่อสองกิโลนี่มีถึงก่อ มันยาวมอกนี่ไปถึงลุ่มดอยเพื่อนก่อ ถึงบ้านเลยเหรอโอ้ย เอาเลยเอาสองกิโลมาที่ละพี่ ลูกพี่มา ลูกพี่มัน
นายยัง
ก็มาจ่ายจะตามสองกิโลน้องบอกเอายาวความยาวสองกิโลเลยจากนี่ถึงลุ่มดอยเลย
เพราะไข่มันมันจะไปยาวขนาดอันล้ำเหลือ
อ้าวก็สองกิโลลูกพี่
เออ สองกิโลนี่สองกิโลตาจ้าง ไม่ใช่สองกิโลเตียวมาอะไรควาย
โอ้ย โดนด่ามาแล้วใครรับผิดชอบ เอ้ยไปแล้ว อันนี้มาอีกใหญ่ป่ะยังมาหมุนพัดหมุนจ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 นไปทางใดก็บอกไป ฮะ อันนี้มันหมุนใหญ่
มันมันหมุนเนี่ยครับ มันจะเป็นพวกวุ้นนะครับ
ว่ามันไปทางใดพ่อง
มันจะสายไปสายมา
มันแบบไปไหนกันหมุนในโมงในโมงเนี่ยกะ
แม่นครับ
อ๋อแล้วขายอย่างใดครับ
แก้วละสามสิบห้าครับ
แก้วละสามสิบห้า
ไฮเดเก้นี่แก้วละเก้าสิบ
แบบมีฟองที่มันมีกะ
ก็เป็นฟองนะครับมันจะด้าน
อันนี้เป็นฟองเหรอ
เป็นครับ
ไอ้จืบไอ้ กินข้าวก่อนบอ
เดี๋ยวผมลอง ข้อหื้อก็ได้ครับ
ไม่แต่จริงเด้อ
โอ้เสียงอ่อนมาแล้วเนอะแล้วแต่คิงเตอร์ไอ้เนอะ ปากขึ้นไป